ไทยภักดีน้อมรำลึกฝ่าพระบาท ประชาราษฎร์หลอมรวมใจไทยทั่วล่า ด้วยจิตภักดิ์ องค์ภูมิพล กษัตรา ชาวประชาต่างน้อมใจด้วยภักดี เจ็ดสิบปีทะทรงงานเพื่อปวงราษฎร์ ไทยองอาจสู้สุขร้ายมลายสิ้น ด้วยปรีชาทะสามารถเพื่อแผ่นดิน ไทยภักดีจิตถวิลตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ และสมาชิกพรรคไทยภักดี